สถานีถัดไปนะครับผม สถานีถัดไปก็คือสถานี น้อมเกล้าครับผมหน้าโรงเรียนเตรียมอุดม น้อมเกล้าครับ เสาบริเวณนี้ค่อนข้างสูงเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงของตัวสถานีด้วยแหละครับ อลังการมากครับ ทางวิ่งยกระดับช่วงนี้ดำเนินงานโดย ก่อสร้างโดยบริษัทยูนิคครับผม Unique Engineering and Construction นะครับ งานคืบหน้ากันเป็นลำดับครับ ตรงจุดนี้จะเป็นบริเวณสถานี เตรียมอุดมน้อมเกล้านะครับ หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าครับ บริเวณนี้คือตัวสถานีนะครับเสาสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เลยครับ และเสาทีด้วยครับผมบริเวณนี้ ช่วงห่างของเสาบริเวณสถานีน่าจะห่างกันประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรหรือเปล่าฮะ ค่อนข้างถี่เลยครับ ที่เห็นด้านหน้านะครับ ตรงเครนสีแดงนะครับ เสาใหญ่มากครับบริเวณนี้